พยากรณ์ชื่อดังนะครับ ซึ่งมีผู้ติดตามกว่าแสนคนนะครับ
อาจารย์โน้ตเหรอ
ใช่ครับผม
ลูกไส้ลาไม่ไงนกน้อย
แมนครับ
ลาไปเรื่อยๆได้ลาไปเรื่อยๆลาไปเรื่อยๆสินี่ล่ะ
ลาไปเรื่อยๆ แล้วก็จะซิมีลาอีกอยู่ นะครับ
แม่ให้ซื้อเพิ่นมาตัวโน้ตเสียงอีสานนะ
ครับ
อ่ะตัวโน้ตเสียงอีสานค่ะ
นั่นแหละฮะตอนนี้อยากจะมาฝากเนื้อฝากตัวกับแม่ละกับพี่น้องเฮานำนะครับอ่ะเดี๋ยวขอเรียนเชิญท่านนะครับ อาจารย์โน้ตชิสนุ นะครับด้านหน้าเวทีเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เสียงอยู่ใส่เสียงกำลังใจเด้ อ
เสียงนะครับพี่น้องครับ
ครับ
ตัวโน้ตตัวใหม่ของเสียงอีสานนะคะ
สวัสดีฝากเนื้อฝากตัวพ่อแม่พี่น้องเสียงอีสานด้วยนะครับสวัสดีครับ อายฮักเจ้าอีหลีลีลาวดีน้องฮักอายบ
กะฮักค่ือกันละน้องคันน้องบ่ฮักคงบ่กล้าเว้า
เจ้าคนชั้นสูงเปรียบดังนกยูงอายมันนกเจ้า
เศร้าสาเรวตาอย่าเว้าแบ่งชนแบ่งเผ่าเฮาคนคือกัน
คันเว้าจังสันก็ให้ยืนยันได้บ่นอนา
ให้ลีลาวดีเฮ็ดหยังเว้ามาอยากฟังเสีย ไทยบ้าน
หอมแก้มอายได้บ่
อุ้ยกายคนเนาะไผสิกล้าปานนั้น
เห็นบ่ล่ะเจ้าบ่ฮักกันแค่อายให้หอมยังบ่เฮ็ดให้
น้องสิหอมก็ได้ แต่อายห้ามหอมผู้อื่น
อายสิหอมข้ามวันข้ามคืน
เดี๋ยวแม่น้องตื่นสิเป็นเรื่องใหญ่
อายคนตำต้อยได้ฮักกับเจ้าบ่ยันความตา
จังเป็นเพิ่นปากหวานเป็นไห้น้องก็หักอายยอมตายนะพี่
ย อายฮักเจ้าอีหลีลีลาวดีอายเว้าจากใจ
ยังนะบ่ชัดเว้าไหม เรว่าทักไผเว้าไม่เดียวนี้
ตั้งใจฟังเด้ออายฮักผู้สาวชื่อลีลาวดี
อยากเข้ามามีแนวบอกพี่ผู้บ่าวลีล วดี ชื่อเรวตา น้องสิหอมก็ได้ แต่อายห้ามหอมผู้อื่น
อ้ายสิหอมข้ามวันข้ามคืน
เดี๋ยวแม่น้องตื่นสิเป็นเรื่องใหญ่
อ้ายคนตำต้อยได้หักกับเจ้าบ่ยันความตาย
จังแม่นเพิ่นปากหวานเป็นไห้น้องก็หักอายยอมตายน้ำพี่
อ้ายหักเจ้าอีหลีลีลาวดีอ้ายเว้าจากใจ
เอียงนะบ่ชัดเว้าไหมเรวัดหักไผเว้าไม่เดียวนี้
ตั้งใจฟังเด้ออ้ายหักผู้สาวชื่อลีลาวดี
ยับเข้ามามีแนวบอกพี่ผู้บ่าวลีลาวดี ชื่อเรวตา
แม่นบ่น้อ
แมนจ้าบ่ได้ตัวเด้อ
ว่า เว้าอีหลีนะแม่ <laughs> เขินนะครับเนี่ย ขอบคุณครับ